สวัสดีค่ะเพื่อนๆฝ้ายนะคะ วันนี้ฝ้ายก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆตัวหนึ่งให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวขอพูดถึงเรื่องการดีท็อกก่อน การดีท็อกก็คือการล้างสารพิษหรือว่าการขับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในร่างกายของเรานะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมกันมากเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่า ร่างกายของเราตอนนี้ได้รับสารพิษกันมากเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง อาหารการกินอะไรก็มีสารพิษไปหมด เพราะว่ามียาฆ่าแมลงมั่งแหละ สารเร่งเนื้อแดงมั่งแหละ หรือแม้กระทั่งยาที่เรากินอยู่เนี่ยบางบางตัวยาก็มีสารเคมีตกค้างนะคะ ฉะนั้นก็เลยได้รับความนิยมมากเลยการดีท็อกนะคะ การดีท็อกก็ทำกันได้อยู่หลายอย่างอยู่นะคะ เพราะว่าเพื่อนฝ้ายเนี่ยก็ไปทำมาที่ราชบุรีก็คือไปเข้าคอร์สดีท็อกกับเขา แต่ว่าต้องใช้เวลาหลายวันหน่อย ก็คือต้องไปกินไปนอนกับเขาเลย ก็กินตามคอร์สเขานอนตามคอร์สเขาอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ผลดีทีเดียวค่ะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือการซื้อชุดดีท็อกมานะคะ ก็จะมีถุงสายแล้วก็ที่เสียบก้นนะนะคะ ไว้สำหรับการดีท็อกตัวนี้ฝ้ายไม่กล้าทำเพราะว่าไม่กล้าเสียบก้นนะนะคะ ก็จะมีทางเลือกอีกทางเลือกนึงคือวันนี้ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ชื่อว่า FOS ค่ะ อ่าเจ้าตัวนี้ เจ้าตัวนี้นะคะ ดื่มง่ายหอมแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ จริงๆ เพราะว่ามันเป็นรสแอปเปิลนะคะ รสชาติก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ หนึ่งกล่องจะประกอบไปด้วย สิบห้า ซอง นี่มันก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ เขาให้ทานตอนช่วงท้องว่าง แต่สำหรับฝ้ายเองเนี่ยทานก่อนนอนเลย เพราะว่าตื่นมาก็จะช่วยในเรื่องการขับถ่ายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยส่วนประกอบหลักของมันก็จะมีไฟเบอร์ ไฟเบอร์ก็คือใยอาหารนะคะ ใยอาหารที่อยู่ในพวกผักผลไม้สำหรับใครที่ไม่ชอบทานผัก นี่ตัวนี้เหมาะมากๆเลย และที่สำคัญเลยก็จะมีจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ก็จะช่วยให้เราเนี่ยขับถ่ายง่าย ขับถ่ายสะดวก ปรับสมดุลในร่างกายของเราให้มีการขับถ่ายเป็นประจำนะคะ เมื่อขับถ่ายเป็นประจำแล้วนะคะ สมดุลในร่างกายของเราเป็นปกติเนี่ย เรื่องผิวพรรณ เรื่องสิว เรื่องฝ้าอะไรดีหมดนะคะ และที่สำคัญตัวนี้ ช่วยเรื่องคุมน้ำหนักได้ด้วย เพราะว่าอะไร มันจะมีบุกผงนะคะ บุกผงเนี่ยพอทานไปแล้วหรือดื่มไปแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกอยู่ท้องอิ่มท้องนะคะ ก็จะทำให้ไม่รู้สึกอยากอาหาร ฉะนั้นตัวนี้ นอกจากจะช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วยังช่วยเรื่องการคุมน้ำหนักด้วย ขับถ่ายเป็นปกติผิวพรรณก็ได้ด้วย ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันโอเคมากเลยสำหรับใครที่ต้องการการดีท็อกซ์ไม่มีเวลาแล้วก็ไม่อยากสวนทวารนะคะ ก็อย่าลืมตัวนี้นะคะ รับรองปลอดภัยเพราะว่าได้รับอย.ด้วยนะคะ ฟอสค่ะ บ๊ายบาย
ฟอส กลิ่นแอปเปิ้ล ศาสตร์และศิลป์ของการใช้ชีวิต สมดุลแห่งชีวิตที่ทุกคนปรารถนา สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม อร่อย ดื่มง่าย ขับล้างสารพิษตกค้างทุกระบบของร่างกาย เพิ่มจุลินทรีย์ชนิดดี ปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ดีขึ้นใน เจ็ด วัน โอลิโกฟรุกโตส คือสารสกัดจากพืชของต้นชิโคลี มีคุณสมบัติเป็นเส้นใยไฟเบอร์ที่ไม่ถูกย่อยในทางเดินอาหารส่วนต้น จึงมีส่วนช่วยในการกระตุ้นของการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ชนิดที่ดีต่อสุขภาพ ผลการวิจัยทางวิทยาศาสตร์จากเบเนโอ ยืนยันว่าสัดส่วนจำนวนบิฟิโดแบคทีเรียจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และจุลินทรีย์ชนิดไม่ดีต่อสุขภาพจะมีจำนวนน้อยลง โอลิโกฟรุกโตสของเบเนโอ กับ ห้า ประโยชน์หลักเพื่อสุขภาพที่ดี หนึ่ง ปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ดีขึ้น เนื่องจากเป็นใยอาหารชนิดละลายน้ำได้ และทำให้สามารถขับถ่ายได้อย่างเป็นธรรมชาติในทุกวัน สอง ลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ สามารถลดระดับไตรกลีเซอไรด์ในตับได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติก เนื่องจากโอลิโกฟรุกโตส เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ สี่ เพิ่มการดูดซึมแคลเซียม แมกนีเซียม ช่วยป้องกันการเสื่อมสลายของมวลกระดูก ห้า ช่วยให้อิ่มท้อง เนื่องจากคุณสมบัติความเป็นใยอาหาร ไม่หิวบ่อย ไม่อยากอาหารระหว่างวัน ใยอาหารที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำ ช่วยให้การทำงานของระบบขับถ่ายดีขึ้น เบต้ากลูแคนจากข้าวโอ๊ต อุดมไปด้วยโปรตีน วิตามิน เกลือแร่ สารแอนตี้ออกซิแดนต์ และใยอาหาร มีส่วนช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ลดคอเลสเตอรอลในเส้นเลือด ผงบุก อีกหนึ่งใยอาหารที่มีคุณสมบัติในการอุ้มน้ำ จึงช่วยลดปริมาณอาหารในแต่ละมื้อได้ อีกทั้งยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นอีกด้วย สารสกัดจากผลส้มแขก มีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในวงจรการย่อยสลายน้ำตาลในร่างกาย และช่วยกระตุ้นการทำงานของแอลคาร์นิทีนในการเผาผลาญไขมัน คลอโรฟิลล์ ช่วยเสริมสร้างการทำงานของเม็ดเลือดแดง ชะล้างสารพิษในเลือด ช่วยให้ระบบการย่อยและระบบการขับถ่ายดีขึ้น ลดอัตราการเกิดอาการผิดปกติระหว่างมีประจำเดือน วิตามินซี ช่วยให้หลอดเลือดแข็งแรง มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ อีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณให้สดใสเปล่งปลั่งอีกด้วย FOS กลิ่นแอปเปิ้ล สกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอม อร่อย ดื่มง่าย คุณประโยชน์ที่ได้แบบเต็มๆ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า